เคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของการเดินทางที่เริ่มต้นด้วยความเชื่อ แล้วก็ไปจบลงที่การค้นพบที่เปลี่ยนชีวิตไปเลย เป็นเรื่องราวที่แบบคลาสสิกมากๆ แล้วก็ไม่เคยเก่าเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองติดตามการเดินทางของคนกลุ่มหนึ่งดู พวกเขาเป็นนักแสวงหาตัวจริงเลยล่ะครับ มุ่งมั่นตามหาสิ่งที่เชื่อมากๆ จนกระทั่งได้ไปเจอกับความจริงที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เอาละครับ เรามาออกเดินทางไปกับพวกเขากันเลยดีกว่า ในพระธรรมมัทธิวเนี่ยนะครับเขาบันทึกช่วงเวลาที่พีคที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ไว้แบบนี้ครับ เขาบอกว่าเมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนัก คือคำว่ายินดียิ่งนักเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเออดีใจจังไม่ใช่นะครับ แต่มันคือความสุขที่มันล้นออกมาเลยครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือการแกะรอยการเดินทางที่ว่านี่แหละครับว่ามันไปจบที่ความสุขล้นๆแบบนั้นได้ยังไง โอเค พอเรารู้แล้วว่าปลายทางมันคือความสุขแบบสุดๆ ขนาดนั้น คำถามแรกที่มันผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วไอ้กลุ่มนักเดินทางที่ว่าเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ เรามาเริ่มหาคำตอบจากตรงนี้กันก่อนเลยครับ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้ การเดินทางของผู้แสวงหา เราจะมาทำความรู้จักตัวตนจริง ๆ ของพวกเขากัน ว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาเป็นใคร มีแรงจูงใจอะไร เราจะมาลองแยกกันดูระหว่างข้อเท็จจริง กับเรื่องเล่าที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ่อยๆ นะครับ คือคำว่านักปราชญ์ในต้นฉบับภาษากรีกเนี่ยเขาใช้คำว่ามากอสนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้แปลว่านักมายากลนะ แต่มันหมายถึงกลุ่มคนที่แบบเป็นปัญญาชนระดับสูงเลยมาจากทางตะวันออก น่าจะแถวๆเปอร์เซียหรือบาบิโลนนี่แหละครับ คนกลุ่มนี้เขาจะเก่งมากๆในเรื่องดาราศาสตร์ การทำนายฝัน และก็ยังเป็นเหมือนที่ปรึกษาส่วนตัวของกษัตริย์อีกด้วย เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ พอพูดถึงนักปราชญ์ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่เลยก็น่าจะเป็นภาพนี้ใช่ไหมครับ กษัตริย์ 3 องค์ขี่อูฐมา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนั้นน่ะคือภาพจำที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในหนังในรูปภาพ แล้วความจริงที่บันทึกไว้ล่ะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ น่าคิดนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เรามาดูข้อเท็จจริงจากต้นฉบับกันแบบชัดๆ เลยนะครับ ข้อแรกเลยนะ เรื่องนี้มีเล่าไว้แค่ในพระธรรมมัทธิวที่เดียวเท่านั้น อ้าว น่าสนใจไหมล่ะครับ ข้อ 2 ที่พีคกว่า คือในนั้นน่ะไม่ได้บอกเลยนะครับว่ามีนักปราชญ์กี่คน ที่เราเชื่อกันว่าเป็น 3 คนเนี่ยมันเป็นแค่การสันนิษฐานจากของขวัญที่มี 3 อย่างเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายไอชื่อที่เราคุ้นหูกันดี เมลคีออร์ คาสปา บาลทาซา ชื่อพวกนี้ไม่มีในพระคัมภีร์นะครับ มาจากตำนานที่แต่งขึ้นมาทีหลังทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของคนกลุ่มนี้จริง ๆ ก็คือ พวกเขาไม่ใช่แค่นักวิชาการที่นั่งอยู่แต่ในห้องสมุดนะครับ แต่เป็นนักวิชาการที่ลงมือทำจริง คือเขากล้าพอที่จะออกเดินทางไกลมากๆ เพื่อไปพิสูจน์สิ่งที่ตัวเองเชื่อ และนี่แหละครับคือคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่น
ไปกันต่อในส่วนที่ 2 ครับ ทางแยกที่เยรูซาเล็มตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของการเดินทางเลย เมื่อการแสวงหาความจริงของพวกเขา ดันต้องไปเจอกับเรื่องของอำนาจและการเมือง ทีนี้แหละครับ เรื่องมันจะเข้มข้นขึ้นแล้ว
มันน่าสนใจมากเลยครับ พอข่าวเดียวกันเนี่ยไปถึงคน 3 กลุ่ม การตอบสนองกลับต่างกันแบบคนละขั้วเลย กลุ่มแรกก็คือนักปราชญ์กลุ่มนี้คือผู้แสวงหาตัวจริง เดินทางมาไกลลิบเพื่อจะมานมัสการ กลุ่มที่ 2 กษัตริย์เฮโรด คนนี้คือผู้ต่อต้านเลยครับ พอได้ยินข่าวก็ร้อนรนกลัวว่าจะเสียอำนาจของตัวเองไป และกลุ่มสุดท้ายพวกธรรมจารย์ กลุ่มนี้คือผู้รู้แต่ไม่ทำ คือรู้ทุกอย่างเลยนะ รู้คำพยากรณ์เป๊ะๆ แต่กลับนั่งเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันก็มีจุดที่น่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ทำไมดวงดาวที่นำทางพวกเขามาตลอดทางเนี่ย อยู่ๆถึงหายไปซะเฉยๆ ตอนที่มาถึงกรุงเยรูซาเล็ม มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็มีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ด้วย คำอธิบายที่ลึกซึ้งมากๆก็คือ เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นเพื่อสอนบทเรียนสำคัญบางอย่างครับ คือให้พวกเขาเปลี่ยนจากการตามผู้นำทางบนฟ้าอย่างดวงดาว มาพึ่งพาผู้นำทางที่ถูกบันทึกไว้ ซึ่งก็คือคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์นั่นเองครับ เหมือนกับจะบอกว่าคำพยากรณ์ที่บันทึกไว้นี่แหละ คือแผนที่ที่แน่นอนและมั่นคงกว่าสิ่งไหนๆ เป็นเครื่องนำทางที่ชัดเจนที่สุด มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วครับ การค้นพบที่เบธเลเฮม และแล้วหลังจากที่ได้ทิศทางที่ถูกต้องจากคำพยากรณ์ ในที่สุดการเดินทางที่ยาวนานมากๆของพวกเขา ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ คือ การมาถึงของนักปราชญ์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียวกับที่พวกคนเลี้ยงแกะมาเจอนะครับ แต่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นเดือนๆหรืออาจจะเกือบ 2 ปีเลยด้วยซ้ำเราจะเห็นความแตกต่างได้จากคำในภาษากรีกที่เขาใช้เลยครับ คนเลี้ยงแกะเนี่ยเขาเจอทารกแรกเกิดที่เรียกว่าเบรฟอสอยู่ในรางหญ้า แต่นักปราชญ์เนี่ยเขาเจอเด็กเล็กที่เรียกว่าไพดิออนอยู่ในบ้านแล้วครับ คนละช่วงเวลากันเลย แล้วพอได้เจอตัวจริง ๆ แล้วเนี่ยการกระทำของพวกเขามันมีความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนที่น่าสนใจด้วย ขั้นแรกเลยกราบนมัสการ คือการยอมรับด้วยความถ่อมตัวสุดๆ ว่าเด็กคนนี้ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาจริง ๆ ขั้นที่ 2 เปิดหีบสมบัติ อันนี้มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดหัวใจ เปิดทุกอย่างที่พวกเขามีออกมาเลย และสุดท้ายก็คือถวายเครื่องบรรณาการ ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายซ่อนอยู่ครับ แล้วนี่แหละครับคือความหมายที่น่าทึ่งมากๆ ที่ซ่อนอยู่ในของขวัญแต่ละชิ้น ทองคำแน่นอนครับเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ ส่วนกำยาน อันนี้เป็นของที่ใช้ในการนมัสการพระเจ้า ก็เลยหมายถึงความเป็นพระเจ้าหรือความศักดิ์สิทธิ์ และสุดท้ายที่แปลกที่สุด มดยอบของที่เขาใช้กับศพ กลับเป็นการพยากรณ์ถึงความทุกข์ทรมานและความตายที่จะเกิดขึ้น โอ้โห คือของขวัญ3ชิ้นเนี้ยเหมือนกับเล่าเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของพระกุมารองค์นี้ไว้ล่วงหน้าเลย สุดยอดมากครับ ทีนี้เราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่ค้นพบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเปลี่ยนชีวิตของนักปราชญ์กลุ่มนี้ไปยังไง และบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไรกันแน่ ในบันทึกเขาเล่าต่อนะครับว่ามีเสียงมาเตือนพวกเขาในความฝัน บอกว่าอย่ากลับไปหาเฮโรดนะ พวกเขาก็เลยกลับไปยังเมืองของตนโดยใช้เส้นทางอื่น และนี่ก็คือเหตุการณ์สุดท้ายที่เราได้รู้เกี่ยวกับพวกเขาครับ แล้วไอ้ประโยคสั้นๆ ที่ว่ากลับไปทางอื่นนี่แหละครับ คือบทสรุปที่ส่งพลังที่สุดของเรื่องนี้เลย มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่า เมื่อคนเราได้เจอกับความจริงที่ยิ่งใหญ่ ได้เจอกับพระเจ้าจริง ๆ แล้วเนี่ย ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ มันจะไม่มีวัน ย้ำว่าไม่มีวัน กลับไปเดินบนเส้นทางสายเดิมได้อีกต่อไป เรื่องราวของนักปราชญ์กลุ่มนี้นะครับ มันเลยเชื่อมโยงเราไปถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่เป็นสากลมากๆ เหมือนกับคำสัญญาที่อยู่ในพระธรรมเยเรมีที่บอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าเราแสวงหาด้วยทั้งหมดของหัวใจ เราก็จะพบ หลักการนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับนักปราชญ์เมื่อ 2,000 ปีก่อนนะครับ แต่เปิดกว้างสำหรับเราทุกคนในวันนี้ด้วย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของนักปราชญ์ก็นำเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดข้อนี้ครับว่าสำหรับเราแต่ละคนเนี่ยอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงของเทศกาลนี้ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในงานเฉลิมฉลองสนุกสนาน แต่อาจจะอยู่ที่การเริ่มต้นออกเดินทางแสวงหา เหมือนกับที่เหล่านักปราชญ์กลุ่มนั้นได้ทำเป็นแบบอย่างให้เราเห็นนั่นเองครับ